ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งนะครับ เราอยู่ในหัวข้อที่แหมรุนแรงพอสมควรซีเรียสนะครับร้อนแรงเลย ก็คือท่าทีของคริสเตียน ต่อสถานการณ์การเมืองของโลกหรือของสังคม พี่น้องครับตอนที่แล้วผม ได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องไปแล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมานะครับ ให้อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า เมื่อมนุษย์หรือว่าตราบใดที่มนุษย์อยู่ภายใต้การปกครองพระเจ้า เขาจะไม่มีคำว่าขัดแย้งเลยครับแต่เมื่อมนุษย์ทำไมครับไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองใช้อิสระในการเลือกในทางที่ผิดเขาตั้งตัวขึ้นเป็นพระเจ้าตั้งกฎขึ้นมาเอง พอตั้งกฎขึ้นมาเองเป็นไงครับ เขาก็ทำไมกันครับโต้แย้งกันดังสดุดีบทที่สองที่ผมอ่านไปตอนที่แล้วเห็นไหมครับพระเจ้าทรงทำไมครับสร้างมนุษย์ให้อยู่ภายใต้ปกครองพระเจ้าแต่เมื่อมนุษย์ทำไมครับ ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์เขาก็ทำไมกันครับทำสงครามกันโต้แย้งกันทะเลาะวิวาทกันเห็นไหมครับ ดังนั้นการขัดแย้งคืออะไรจำได้ไหมครับก็คือ บุคคลสองคนอยากอยู่ในจุดเดียวกันในเวลาเดียวกัน มันก็เกิดการทำไมครับการขัดแย้งดิครับเพราะอยู่ในจุดเดียวกันเวลาเดียวกันเห็นไหมคนนี้ก็บอกว่าระบอบฉันดีกว่าอันนี้ก็บอกระบอบดีกว่าคนนี้ก็บอกว่าเหตุผลฉันดีกว่าคนนี้บอกเหตุผลฉันดีกว่าเมื่อสองคนมาเจอกันมันก็ทำไมครับขัดแย้งแต่สำหรับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราไม่ขัดแย้งครับเพราะเราทำไมครับ เราทิ้งเหตุผลของเราลงหมดมาอยู่ภายใต้อะไรครับความจริงของพระเจ้าเหตุผลของพระเจ้าดังนั้นคริสเตียนต้องเป็นชนชาติเดียวที่ไม่มีการอะไรครับการขัดแย้ง วันนี้ผมจะเข้าสู่ตอนจบ ของหัวข้อนี้ครับพี่น้องครับ มีพี่น้องคริสเตียนหลายคนถามผมอย่างนี้บอกว่าอาจารย์ แน่นอนเดี๋ยวนี้เราไม่ขัดแย้งแล้วแต่คริสเตียนเนี่ยสามารถไปร่วมเดินขบวนไปก่อม็อบได้ไหมไปม็อบม็อบม็อบอย่างเงี้ยได้ไหม พี่น้องครับ ผมก็ถามท่านเหล่านั้นบอกว่าคุณไปร่วมเดินขบวนหรือไปก่อม็อบพวกเนี้ย อะไรเป็นแรงจูงใจของคุณในการไปร่วมนะฮะเขาก็บอกเอออะไรเป็นแรงจูงใจผมก็เลยบอกว่ามีสามอย่างครับ พี่น้องครับเมื่อคริสเตียนนะครับผมกำลังพูดถึงคริสเตียนไปร่วมก่อม็อบหรือไปร่วมขบวนขบวนไม่ว่าทางใดทางหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งส่วนมากนะครับก็จะมีสามอย่างนี้นี่เป็นแรงจูงใจหนึ่งตามกระแส สองนะฮะอย่างที่สองก็คือทำไมครับอยากให้สังคมดีขึ้น คืออยากให้สังคมที่เขาอยู่ดีขึ้นสามก็คือทำไมครับเพื่อเรียกร้องความถูกต้อง และความยุติธรรม อันนี้คือสามอย่างเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นแล้วครับ ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับถ้าอย่างอื่นก็นี่สงสัยสติไม่ค่อยดีนะครับเจียป้าโบซือโจไม่มีอะไรทำก็ไปร่วมเดินกระบวนฮะสามอย่างนี้ครับเอาละตอนนี้มาดูวิเคราะห์ทีละอย่าง ถ้าคริสเตียนเราเนี่ยไปร่วมม็อบทางอะไรฮะไปร่วมม็อบหรือว่าเริ่มเดินกระบวนตามกระแสอันนี้ไม่สมควร ท่านรู้ดีอยู่แก่ใจแล้วไม่สมควรอย่างเด็ดขาดจริงไม่จริงครับจริงพี่น้องครับตอนนี้ครับอยากให้สังคมดีขึ้นล่ะ อยากให้สังคมดีขึ้นล่ะ อันนี้ผมพูดในกรณีของการเมืองนะครับไม่ใช่ไปเดินขบวนในเกี่ยวข้องกับศีลธรรมที่ดีงามอันนี้คริสเตียนเราไปเดินขบวนได้ไปต่อต้านได้ถ้าเมื่อไหร่ที่เมืองไทยออกกฎหมายว่าเอ้ยเสพยาเสพติดถูกกฎหมายอันนี้เราเดินขบวนได้เข้าใจความหมายไหมครับแต่นี้ผมพูดในกรณีของอะไรครับการเมืองของ ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี่นะครับพี่น้องครับหลายคนคริสเตียนไปเดินขบวนเดินขบวนหรือร่วมม็อบก็เพราะอยากให้สังคมทำไมครับดีขึ้นเอาละพี่น้อง ตอนนี้มาดูกันถ้าท่านอยากให้สังคมดีขึ้นนะครับพี่น้องคริสเตียนถ้าท่านอยากให้สังคมดีขึ้นท่านฟังเรื่องนี้นะครับ ไม่ทราบพี่น้องเคยดูหนังเรื่องนึงไหมครับ The Beach เคยดูไหมครับ เดลนาโดนะฮะเล่นนะฮะ ไม่รู้เดลนาโดคาปิโออะไรเนี่ยเล่นนะฮะ The Beach เขาพูดถึงอะไรครับเขาพูดถึงประเทศไทยเห็นไหม แล้วก็ทางใต้ของประเทศไทยเนี่ยมีเกาะเกาะหนึ่งนะฮะพระเอกของเรื่องเนี่ย search อินเทอร์เน็ตก็ค้นพบว่าทำไมครับ ทางใต้ของประเทศไทยเนี่ยแม่มันมีเกาะหนึ่งเป็นดินแดนอุดมคติเขาเรียกยูโทเปีย ยูโทเปีย ดินแดนนี้เป็นยูโทเปียเป็นดินแดนในอุดมคติดินแดน perfect รักกันไม่เอาเปรียบกันแบ่งปันซึ่งกันและกันอยู่แบบครอบครัวแบบพี่แบบน้องไม่มีสงครามไม่มีการทะเลาะวิวาทแหมพระเอกของเรื่องก็เดินทางไปที่ไหนครับประเทศไทยและพยายามเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับ ยูโทเปียนี้ ดินแดนนี้ หนังดำเนินว่าไงครับสุดท้ายพระเอกเข้าไปอะไรครับ เข้าไปอยู่ในสังคมของยูโทเปียทางภาคใต้ประเทศไทยกลุ่มนี้ พอเข้าไปปุ๊บคิดว่าตัวเองมีความสุขแล้วสุดท้ายอยู่ไม่นานก็ทำไมครับ เขาได้ค้นพบว่า ไอ้สถานที่เขาไปอยู่เนี่ยไอ้สถานที่ที่เขาไปอยู่เนี่ยชั่วยิ่งกว่าข้างนอกอีก พี่น้องครับท่านทราบไหมว่าปรัชญาเรื่องนี้กำลังสอนอะไรกับเรา ปรัชญาเรื่องนี้กำลังสอนว่า เราเอาคนชั่ว ออกจากสถานที่ชั่วได้ แต่เราเอาความชั่วออกจากคนชั่วไม่ได้เห็นไหม เขาเอาคนชั่วใช่ไหมออกจากสถานที่ชั่วมาสร้างสังคมที่ดีงามแต่ความชั่วยังอยู่ในตัวเลยครับตัวคนเดี๋ยวมันก็พร้อมทำไมครับจะผุดขึ้น ผมหนุนใจพี่น้องคริสเตียนครับถ้าท่านไปก่อม็อบเดินขบวนเพื่ออยากให้สังคมไทยดีขึ้น เอาเวลานะครับเอาเงินเอาแรงกายหยาดเหงื่อนะครับเอาเสียงเอาลมทุกอย่างนะครับไปประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ดีกว่าครับ เพราะพระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเอาความชั่วออกจากคนชั่วได้เมื่อพระองค์เอาความชั่วออกจากคนชั่วได้สังคมถึงแม้จะชั่วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ฮะตอนนี้มาดูอย่างที่สามเขาบอกว่าเขาไปเดินกระบวนก่อม็อบเพราะอะไรครับเขาบอกว่าเพื่อไปเรียกร้องความถูกต้องและความยุติธรรมได้ไม่ได้ครับโอเคได้แน่นอนครับ เราสามารถที่จะไปเดินกระบวนเพื่อเรียกร้องความถูกต้องและความอะไรได้ครับความยุติธรรมได้แต่พี่น้องครับ เราไปเรียกร้องได้ก็จริงแต่มีมีคำว่าแต่แล้วครับแต่คืออะไรครับเอาละดูนะครับสมมุติว่าคนนี้ชื่อนายอะไรดีนายเอแล้วกัน ฮะเรารู้สึกว่านายเอนี่ทำไมครับแหมขี้โกงเหลือเกินขี้โกงเหลือเกินเราทำไมครับไปเรียกร้องความยุติธรรมกับนายอะไรครับ นายเอ เราเป็นคริสเตียนไปเรียกร้องความยุติธรรมกับนายเอเพราะนายเอคอร์รัปชันขี้โกงบ้านขี้โกงเมืองใช่ไหมเรียกร้องได้ไหมครับเรียกร้องได้แต่พี่น้องครับ ถ้าเราจะไปเรียกร้องความยุติธรรมกับนายเอทำได้กรณีเดียวถ้า มีแต่ถ้า อันนี้เส้นนี้นะครับคือเส้นของความยุติธรรม เราไปเรียกร้องความยุติธรรมกับนายเอได้ถ้า พลังแห่งความรักของเราที่มีต่อเขา ไล่ตามพลังแห่งการเรียกร้องความยุติธรรมต่อเขาทันไปเลยครับ แต่ถ้าพลังแห่งความรักของเราที่มีต่อเขายังไม่เท่ากับพลังแห่งความยุติธรรมที่เราเรียกร้องจากเขาอย่าไปครับ นั่นจะเพิ่มความเกลียดชังให้ได้ พี่น้องครับดังนั้นพระคัมภีร์เนี่ยเอเฟซัสบทที่สี่จึงพูดว่าไงครับ โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำอะไรครับ อย่าทำบาปอย่าให้ตะวันตกดินท่านยังโกรธอยู่ โกรธก็โกรธได้อย่าทำบาปหมายถึงอะไร คริสเตียนเราเนี่ยโกรธได้ ฮะแต่ถ้าโกรธผิดนี่โกรธไม่ได้นะครับเช่นเขาไม่ก้มหัวให้เราเราโกรธอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคริสเตียนเราจะโกรธต้องโกรธให้ถูกครับแต่โกรธให้ถูกก็อย่าทำอะไรครับอย่าทำบาปตอนที่ท่าน ท่านผู้ชมจะถามผมบอกว่าเอ๊ะ โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปหมายถึงอะไรพี่น้องครับ ถ้ามีปรากฏการณ์สามอย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะในกรณีที่เราโกรธเรื่องถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเรามีสามอย่างนี้เกิดขึ้นแสดงว่าเราเริ่มทำอะไรครับเริ่มทำบาปแล้วประการที่หนึ่งครับโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป ประการที่หนึ่งอย่าให้ ความโกรธของเรานั้น ทำลายเอกลักษณ์ ที่ดีงามหรือสูญเสียเอกลักษณ์ที่ดีงามของคริสเตียนที่พระเจ้าทรงให้กับเรา พี่น้องครับ หลายคนคริสเตียนเวลาแหมเห็นการเมืองวุ่นวายแล้วเขาอยู่ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เป็นไงครับเขาออกไปพูดจาหยาบคายหรือเห็นด้วยกับความหยาบคายนั้นตบมือใหญ่เลยพี่น้องครับ ท่านได้สูญเสียเอกลักษณ์ที่ดีของความเป็นคริสเตียนไปแล้วครับพระคัมภีร์พูดว่าอย่าให้คำหยาบออกจากปากเห็นใช่ไหมครับพี่น้อง โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ความโกรธทำให้เราทำไมครับสูญเสียเอกลักษณ์ของความเป็นคริสเตียนที่ดีงามอย่างที่สองครับ โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปหมายถึงอะไรครับพี่น้องครับคริสเตียนเราเนี่ยเป็นชนชาติที่ชักชวนให้คนอื่นคืนดีกัน แต่ถ้าโกรธก็โกรธได้ทำบาปเป็นไงครับเราก็จะเริ่มชักชวนเอ้ยไปไปก่อม็อบไปเกลียดมันไปฆ่ามันไปฆ่ามัน สุดท้ายทำไมครับเรากลายเป็นอะไรล่ะครับไปชักชวนให้คนอื่นเกลียดกันซึ่งไม่ถูกต้องเลย อย่างที่สามครับโกรธก็โกรธได้แต่ทำบาปทำให้ความโกรธของเราทำไมครับทำหน้าที่แทนพระเจ้าพิพากษาคนนั้นแทนพระเจ้าว่าเขาไม่ควรจะขึ้นสวรรค์เขาควรจะลงนรกเลยอันนี้อันยิ่งอันตรายใหญ่ก็ไปใหญ่พี่น้องครับดังนั้นคริสเตียนไม่ควรทำไมครับ ไม่ควรจะทำไมโกรธได้แต่อย่าทำอะไรครับอย่าทำบาปคริสเตียนไม่ควรเข้าสู่การขัดแย้งเอาละ เนื่องจากเวลานะครับเราคงอธิบายละเอียดไม่ได้แต่ผมหวังว่าพี่น้องเนี่ยจะอ่านพระคัมภีร์และทำความเข้าใจยิ่งขึ้น ถ้าพี่น้องดูนะครับ คริสเตียนต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่วุ่นวายหรือคริสเตียนต่อระบอบการปกครองรัฐบาลที่พระเจ้าอนุญาตให้ปกครองเราเนี่ยคริสเตียนควรจะทำสี่อย่างนี้ครับเมื่อเห็นว่าบ้านเมืองเราวุ่นวายหนึ่งพระคัมภีร์พูดชัดครับ จงอธิษฐานเผื่อคนที่มีตำแหน่งสูง นี่ข้อแรกต้องอธิษฐานเผื่ออะไรครับ สองครับพระคัมภีร์พูดชัดเลยครับ นอกจากอธิษฐานเผื่อแล้วสองจงยอมอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลที่พระเจ้าอนุญาตให้ปกครองเรา เราต้องเสียภาษีเราต้องมีการเลือกตั้งพี่น้องครับนี่ถูกต้องตามกฎหมายของพระเจ้า ถ้าเมื่อไหร่กฎหมายที่รัฐบาลออกมานะครับไม่ขัดกับความจริงของพระคัมภีร์ เราจะต้องเชื่อฟังแต่เมื่อขัดเมื่อไหร่เราสามารถต่อต้านได้ครับแต่ตราบใดที่รัฐบาลออกกฎหมายที่ไม่ขัดกับความจริงของพระคัมภีร์คริสเตียนครับพระคัมภีร์หนุนใจให้เราทำไมครับยอมเชื่อฟังผู้มีอำนาจการปกครองนั้นสามครับพี่น้องครับ คริสเตียนนอกจากทำไมครับอธิษฐานเผื่อยอมอยู่ภายใต้ปกครองสามคริสเตียนไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบอบการเมืองที่วุ่นวาย พระคัมภีร์บอกให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่ายในทางธรรมนะนบนอบเจ้าบ้านผ่านเมืองเพื่อทำไมครับเพื่อเราใช้ชีวิตอย่างสงบติดตามวิสุทธิอย่างมั่นคง ฉะนั้นคริสเตียนไม่เล่นอะไรครับไม่เล่นการเมืองหรือเข้าไปสู่การขัดแย้งทางการเมืองเล่นการเมืองได้นะครับเล่นการเมืองหมายว่าถูกต้องนะครับแต่เราไม่เข้าไปสู่การอะไรครับขัดแย้งทางการเมืองอย่างที่สี่ครับคริสเตียนเราต้องทำไมครับประกาศข่าวประเสริฐความรอดเพื่อนำสันติสุขและการทำไมครับความ สงบเรียบร้อยอย่างแท้จริงมาสู่โลกใบนี้ครับสู่สังคมที่เราอยู่พี่น้องครับท่านจะถามผมนะบอกว่า ฟังมาตั้งเยอะแล้วขอสรุปสั้นๆได้ไหมง่ายนิดเดียวผมถามพี่น้องหน่อย ภาษาอังกฤษมีคำนี้ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เจ ดี What would Jesus do ถ้าพระเยซูเป็นเราพระองค์จะทำยังไงลองคิดดูสิครับ ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองของเราวุ่นวายแล้วพระเยซูเป็นเราคุณว่าพระองค์จะทำไมครับ ไปก่อม็อบเลยครับไปเดินขบวนเลยครับไม่ พระองค์ไม่ได้มาทำสิ่งนี้ ท่านทราบไหมเหตุผลหนึ่งที่คนอิสราเอลเนี่ยหรือผู้นำศาสนายิวเนี่ยฆ่าพระเยซูเพราะอะไรเพราะพระเยซูไม่เล่นการเมือง พระองค์มาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปมนุษย์ โลกนี้ไม่มีหวังแล้วครับโลกหน้าครับบนแผ่นดินสวรรค์ซึ่งเป็นดินแดนที่มีพระเจ้าปกครองกษัตริย์เหนือกษัตริย์ปกครองที่นั่นจึงเป็นความหวังแก่เราพี่น้องคริสเตียนที่เคารพรักครับ นักการเมืองผู้นำของโลกนี้ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเราไม่ใช่บุคคลที่เราควรจะทุ่มเทให้กับเขาพระเยซูคริสต์ต่างหากอาณาจักรสวรรค์ต่างหากผมหวังว่าพี่น้องฟังสองตอนนี้นะครับจะมีโอกาสใคร่ครวญใคร่คิดและทำไมครับ ที่จะรู้จักความรักความรอดขององค์พระเยซูคริสต์สำหรับวันนี้นะครับรายการโชลมุนิมขอลาท่านไปก่อนหวังว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับจะทำให้ท่านเข้าใจสิ่งที่ท่านได้ฟังสองตอนนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับพบกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ